สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นไมโลสาคูกันค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูดับร้อน หวานเย็นชื่นใจค่ะ เด็กๆชอบมากกันทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะทำจากตัววุ้นไมโลก่อน ก็คือเริ่มจากน้ำ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมตัวน้ำตาลทรายนะคะ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงไมโลนะคะ อีก สาม ช้อนโต๊ะ ทำการผสมนะคะให้เข้ากัน แล้วเราก็แช่ไว้ในน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวผงวุ้นเนี่ยได้ดูดซึมน้ำได้อย่างเต็มที่นะคะ การที่ผงวุ้นได้ดูดซึมน้ำอย่างเต็มที่เนี่ยจะทำให้เวลาเรานำไปต้มแล้ว ผงวุ้นก็จะละลายง่าย แล้วก็ละลายเร็วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวสาคูนะคะ ก็จะนำน้ำร้อนนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ นำมาผสมกับเม็ดสาคูนะคะ เม็ดสาคูเนี่ยวันนี้เราจะใช้ สอง หรือ สาม ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวสาคูมันจะอืด เราทำการคนผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่ให้ตัวเม็ดสาคูติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักเอาไว้ให้ตัวสาคูเนี่ยสุกแล้วก็ดูดน้ำนะคะ หลังจากที่เราแช่วุ้นได้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะนำมาตั้งไฟค่ะ เราก็ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆทำการต้ม ให้ตัวผงวุ้นเนี่ยละลายดีเข้ากับน้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตัวผงวุ้นเนี่ยละลายแล้วก็จะไม่ค่อยมีเม็ดเม็ดผงวุ้นเกาะที่ตะกร้อมือค่ะ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ทำการเช็คนะคะว่าตัวผงวุ้นเนี่ยได้ละลายดีไหม ถ้าผงวุ้นละลายดีก็จะไม่มีเม็ดติดที่ตะกร้อนะคะ หลังจากที่ละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการพักค่ะ เราจะทำการกรองสักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อกรองเอาฟองหรือว่าเผื่อมีเศษที่ยังละลายไม่ดีออกนะคะ หลังจากที่เรากรองแล้วนะคะ เราก็นำตัวภาชนะที่ใส่ตัววุ้นเนี่ยค่ะ ไปลอยกับน้ำก็ได้นะคะ เพื่อให้วุ้นคลายความร้อนค่ะ หรือว่าไปลอยกับตัวภาชนะใส่น้ำแข็งก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวุ้นเซตตัวแล้ว เราก็จะทำการตัดเป็นก้อนๆ หรือตัดเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ ตามความชอบ อันนี้ก่อนทำนะคะ ก็เพื่อนๆล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำการตัดค่ะ ตัดใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เวลาทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณ สาม แก้วใหญ่ๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจำนวนมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำวุ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองตัวสาคูค่ะ โดยใช้กระชอนนะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำออกนะคะ เอาแต่ตัวสาคูค่ะ หลังจากนั้นก็เทผสมลงไปในตัววุ้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมตัวไมโลพร้อมดื่มลงไปค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กล่องนะคะ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นโอวัลตินค่ะ เพราะว่าไมโลหมดพอดีนะคะ ก็เติมลงไปในตัวสาคูกับตัววุ้นได้เลยค่ะ ทำการคนผสมให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เราก็จะได้วุ้นไมโลสาคูอร่อยๆแล้วค่ะ สามารถนำไปแช่เย็นก่อนมารับประทานก็ได้นะคะ จะทำให้รสชาติดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาตอบคำถามให้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ